โอ้โหทำไมผมหงอกมันเยอะอย่างนี้คันจังเลย ทำอะไรก็ไม่หาย น้ำพริกน้ำพริก ตอนเที่ยงไปกินก๋วยเตี๋ยวกันไหมร้านเปิดใหม่ถ้วยละ50 บาทเอง
หนูไม่มีเงินสักบาทเลยพี่พร
โอ้ยงั้นเอาอย่างนี้มาถอนหงอกให้พี่ พี่ให้เส้นละบาท ตัวนั้นแหละน้ำพริกตัวนั้นแหละคันคันเป็นยังไงบ้างได้กี่เส้นละ
10 เส้นแล้วพี่พร
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเจ๊ไม่เห็น
โอ๊ยหงอกไปไหนหมดวะเนี่ย เหลือแต่ผมดำ จะถึง50 เส้นไหมเนี่ย รู้แล้ว
ได้กี่เส้นแล้วน้ำพริก
99 เส้นแล้วพี่พร หงอกเยอะมาก
ฮะ99 เส้น โอ้ยไม่น่านะพี่คัน ถอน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 เอาให้หมดเลยเร็ว
ทำอะไรกันน่ะ
เจ๊มา
อย่าบอกนะว่าอู้งานแล้วมาถอนหงอกกันอยู่นี่
ขอโทษค่ะเจ๊ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีหงอกก็เอาแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลไปใช้ จะไปถอนให้มันเสียเวลาทำไม
ค่ะเจ๊ค่ะค่ะ
เดี๋ยวพี่พร เมื่อกี้หนูถอนได้200 เส้น จ่ายเงินมาเลย200 บาท
ฮะ200เลยเหรอ
ถอนแล้วก็ทิ้งกันมั่วแบบนี้ เดี๋ยวนะ ไหนบอกถอนหงอก แล้วทำไมถึงมีแต่ผมดำ